สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยากจะมาทำคลิป Get Ready with me เพราะช่วงนี้ก็คือเอาเสื้อผ้ามาขายก็อยากจะให้ดูกิจวัตรของฟิล์มช่วงนี้ละกันว่าตั้งแต่เป็นแม่ค้าเนี่ยตื่นมาทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือตื่นมานี่ทุกคน เกือบสิบเอ็ดโมง งงตัวเองมากคือด้วยความที่แบบนอนเพลินไปหน่อยแล้วเมื่อคืนอะไรสดแบบขายของอะไรเงี้ยมันดึกฟิล์มก็เลยตื่นสายนะคะ แล้วแบบ แมวแมวฟิล์มก็คือเพิ่งตื่นดูพี่จิ๋วดิยังนอนอยู่เลย โอเคทุกคนอันนี้ก็คือจะสิบเอ็ดโมงแล้วใช่ไหมอีกกี่นาทีนะเมื่อกี้อีกสี่นาทีสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวมาแต่งหน้าทำตัวให้แบบมี energy นิดนึงเพราะตอนนี้คือน้ำลายบูดเวอร์โอเคทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอไปอาบน้ำก่อน
Five minutes later.
โอเคทุกคนก็คืออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าแล้วก็ลงเปลของกินกันฟิล์มสั่งของกินไว้แล้วขอแต่งหน้าแบบชิลๆชิลๆของเราเท่ากับ แต่งเต็มล้อเล่น อ่ะก็คือจะมาใช้กันแดดบอกทุกคลิปเวลาแต่งหน้าคือไม่ว่าเราจะอยู่ไหนใช่ปะหรือทำอะไรถ้าเราอยากแต่งหน้าเราควรลงกันแดดอยู่ห้องมันก็แบบโดนแสงจากห้องอะไรเงี้ยไฟจากบนเพดานหรืออะไรเงี้ยก็คือมันก็ป้องกันนะกันแดดอะ มันไม่ได้กันแค่แดดมันกันพวกแสง ยู วี แสงไฟ โบกลงไปเลย คลิปนี้คือแบบอาจจะแบบใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้เยอะมากทุกคน เพราะว่าแบบ enjoy มากวันนี้ ชิลๆ กว่าจะตื่นก็หมดไปแล้วครึ่งวัน <laughs> แต่ว่าปกติอะเป็นคนที่ตื่นไวนะ แต่พอจะถ่ายคลิปดันตื่นสาย งงตัวเอง โอ้โห ลงเยอะเวอร์ เพราะว่าวันนี้น่าจะต้องลงไปเอาพัสดุเดี๋ยวเจอแดดอีก ชุบ เรียบร้อย ต่อไปลงแป้งเลยจะไม่ลง cushion ใดๆนะคะ หนักหน้า แป้งวันนี้ใช้เป็น โฟร์ ยู ทู Skin นะคะ ศูนย์สอง Natural Skin เป็นรุ่นนี้ทุกคนตลับวงกลม อ่ะ คือเปลี่ยนแป้งแล้ว ตลับที่เป็นสี่เหลี่ยมของ โฟร์ ยู ทู ก็ยังใช้นะ แต่ว่าก็จะสลับใช้กับอันนี้ด้วย จะใช้แป้งทุกคน แล้วคนชอบถามเยอะมากว่าแบบฟิล์มอะใช้สกินแคร์อะไร เพราะแบบ ไม่ค่อยมีสิว เอาตรงทุกวันเนี้ย ก็คือใช้ cleansing ของ เค ที Doll กับโฟมล้างหน้าของเซนกะปะจำชื่อไม่ได้ ใช้อยู่แค่นั้น สกินแคร์ไม่มี อ่ะ ลงไปแค่นี้พอ อันนี้คือไม่ใช้ปกติชอบใช้แปรง เขียนคิ้วนิดนึง เพราะว่าคิ้วไม่ค่อยเป็นทรง มา ฟิล์มใช้ที่เขียนคิ้ว ทู พี เสียงของหล่นไม่ต้องตกใจ น้องแมวตัวใหม่เราเอง ดอบบี้ เป็นคนรื้อของอีกแล้ว รื้อทำไม เอ๊ะ มานี่มา น่ะ ตะปบกองเลยทิ้ง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้สองแปรงนี้ในการปัดแก้ม เดี๋ยวขอจัดการแมวแป๊บ อ่ะ มาต่อ เราจะมาปัดแก้มกัน ใช้นี่เลยทุกคน บัตรสามสีจากพี่สาวจีน ชึบ อ้าว แล้วมือลื่นไง เปิดยาก นี่เลย จะมาใช้แปรงนะคะ จุ่มสีบน ลงตรงนี้ เบาๆนะ แต่งเบาๆ แต่ว่าใช้บัตรไปแล้วสามสี อืม แล้วก็ต่อไป ใช้สีชมพูเข้ม ลงตรงกลางๆแก้ม เห็นความแบบชมพูปะ เนี่ย อ่า แล้วก็สีสุดท้ายด้านข้าง คอนทัวร์ ปลายจมูกด้วยอะ ค้างด้วย จบ แก้มแบบ น่ารัก สีแบบไม่เข้มไปไม่อ่อนไป แล้วก็เดี๋ยวมาลงสีเปลือกตา ตลับเดิมที่จะพังแล้วไม่ไหวแล้ว น้องแบบจะขิด สีชมพู แต่แต่แบบเบาๆ ลงแค่นี้แหละพอแล้ว อยู่ห้องอะทุกคนวันนี้ไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเราจะมากรีดตานะ ใช้ บี เอ็น บี สีน้ำตาลเบอร์สอง ประมาณนี้ ดัดขนตาทาปากจบ วันนี้ง่ายมาก ไวมาก แต่งหน้าไวสุด เรียบร้อย ทาลิปก่อน หยิบลิปก่อน อ่ะ ใช้ บี เอ็น บี เบอร์ศูนย์สาม เฮ้ย อ่ะเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเอาของกินกัน ไปฟิล์มก็คือสั่งขนมปังไว้คือวันเนี้ยตื่นมาพอมันแบบจะเที่ยงอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเว้ยก็เลยแบบ ขนมปังละกันวางไหนดีวางนี่ไปก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลงไปหยิบของกินข้างล่างกัน ไป หาอะไรกินข้างล่างเท่ากับสั่งไว้แล้ว คือแบบขออวดได้ไหมที่ใส่คีย์การ์ด Crybaby น่ารักมาก เอฟมาเพื่อสิ่งนี้ ถึงแล้ว ลมเย็นมาก ชุบ เชียบ ได้แล้ว คือพอตื่นสายแต่ว่าพอเราได้นอนเต็มที่อ่ะมันก็มี energy อยู่ ถึงชั้นตัวเองแล้ว มัมมัม มาทุกคนหาหนังดู หนังเท่ากับการ์ตูนดิสนีย์สักเรื่อง <laughs> ดูดูดูการ์ตูนคือฟิล์มแบบนั่งเก็บพวกการ์ตูนในนี้เยอะมาก มาดูกันสิ แจ็คสเปโร่เงี้ยก็ดูทุกคน หาก่อนจะดูอะไรดี
ก่อนจับมอร์กาน่าได้ เมโลดี้จะเข้าใกล้ทะเลไม่ได้ ตัวฉันก็เหมือนกัน
แต่แอเรียล
เสียใจนะฟลาวเดอร์
ก็คือสั่งขนมปังข้าวโพดชีสมาทุกคนแล้วแบบอือหือ อืม อืม เพิ่งเคยสั่งร้านนี้อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ อร่อย อืม อืม แมว โอเคค่ะทุกคนฟิล์มคือได้ถุงพัสดุมาแล้วนะคะ แล้วก็แปะที่อยู่ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อผ้ากองตรงนี้นะคะ มาใส่ในถุงกัน ดูที่อยู่ลูกค้าก่อน มึนไปหมด มาจ้ะ คือแบบลูกค้าเขาสั่งเสื้อกันหลายแบบมากทุกคน มันไม่ได้มีแค่สเวตเตอร์ ดูซิดูซิ ชิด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 ไล่จากข้างล่างขึ้นบนละกัน ได้แมวกับอันนี้ อ่ะ กับน้องแมว ห้องก็คือจะรกมาก ทุกคนอย่าใส่ใจ เขินอะ ให้เห็นห้องอะ ชึบ ต่อไปคุณผักบุ้ง คือบางคนเอฟเยอะจนแบบจำชื่อได้ หมี หมีเทา หมีเทากับอะไร หมีเทา นี่หมีเทา สรุปต้องเปลี่ยนมุมเพราะว่าแมวกวน ฟ้า ฟ้านกคอปก ฟ้านกคอปก อกใหญ่ แล้วก็ แล้วก็ น้องหมา น้องฟาร์ม เรือโนอา หมา ฟาร์ม เรือโนอา แต่เล็กกวนอ่ะ
คือไง
โอ้
แม่เดนก็มาแอบดูป๊าเลยกดแม่ดีแล้ว
เอ้า ดำ เหลือเสื้อ สามตัวเพราะว่าบางคนยังไม่ให้ฟิล์มปิดถุงทุกคนเพราะว่าแบบกะ F วันอื่นต่อเพราะฟิล์มแบบ F แบบไม่ใช่ F ดิไลฟ์อีกยาวๆบางคนก็คือเหมือนแบบได้ของน้อยอะไรเงี้ยก็ รอปิดถุงส่งทีเดียวก็มี ฮ่าห้องดูโล่งขึ้นเยอะทุกคนเดี๋ยวให้ดูว่าทั้งหมดกี่ออเดอร์ที่จะต้องไปส่งพรุ่งนี้ ขอเก็บขยะก่อน
Five minutes later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็คือแพ็คของเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าบ้านนิดๆ ก็คือไม่ได้เยอะมากแต่ว่าน้ำหนักหนักมากนะคะ เดี๋ยวฟิล์มต้องแบกใส่ถุงเพื่อเอาออกไปส่ง วันนี้ก็คือเป็น Get Ready with me เนาะก็ประมาณนี้แหละตื่นมาก็เกือบเที่ยง ได้ทำอะไรเสร็จก็เสร็จบ่ายๆนะคะ ทุกคนประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็เนี่ยแหละ เสร็จแล้วแพ็คของคือเหนื่อยตรงไหนหรือปะเหนื่อยตรงที่ว่าเราต้องเช็คก่อนว่าที่ใส่ลงไปอ่ะมันถูกหรือเปล่า ถ้าผิดก็คือต้องตีกลับไปตีกลับมาอยู่แบบนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็คือเช็คหมดแล้วถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ก็ใครที่ F กับฟิล์มไว้รอเรากันได้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มจะมาถ่ายคลิปให้ดู แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงเป็น คิว แอนด์ เอ มีคนบอกว่าอยากให้สอนแต่งหน้าลุคนั้นก็เดี๋ยวไว้มาถ่ายคลิปให้ดูละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเก็บของก่อนละกันทุกคน ตอนนี้ห้องรกมาก เจอกันค่ะคลิปหน้า บ๊ายบาย